คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำดีแค่ไหน แต่ชีวิตก็ไม่เดินหน้า บางครั้งต้นเหตุ อาจไม่ใช่โชคร้าย แต่คือพลังลบจากคนใกล้ตัว คลิปนี้จะเปิดเผยให้คุณเข้าใจว่า Evil Eye คืออะไร และส่งผลกับชีวิตคุณยังไง โดยที่คุณไม่รู้ตัว รวมถึงวิธีป้องกันตัวโดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว หนึ่ง Evil Eye คืออะไร พลังลบที่มองไม่เห็นแต่ทำลายได้จริง Evil Eye คือพลังลบที่แฝงมากับสายตาความคิด หรือแม้แต่พลังงานเงียบๆจากคนที่ไม่อยากเห็นเราดี มันไม่ใช่คำสาปไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันเป็นแรงสั่นสะเทือนบางอย่างที่ถูกส่งออกมาจากจิตใต้สำนึก ของคนที่ไม่สามารถยินดีกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเราได้จริง มนุษย์บางคนมีท่าทีดี มีคำพูดที่ฟังดูเหมือนห่วงใย มีรอยยิ้มที่ดูเหมือนสนับสนุน แต่ลึกๆข้างในเขาอาจกำลังหวังให้คุณล้ม เพื่อที่เขาจะไม่รู้สึกด้อยกว่า พลังลบนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกอิจฉา แต่มันคือการตั้งจิตใต้สำนึกแบบไม่รู้ตัว ที่ส่งพลังงานปะทะกับความตั้งใจของคุณอย่างเงียบๆ หลายคนรู้สึกว่าอยู่ดีๆ ก็หมดแรงอยู่ดีๆ ก็ไม่มีไฟ อยู่ดีๆ ก็ลังเลและเปลี่ยนแผนโดยไม่มีเหตุผล ความลังเลนั้นอาจไม่ได้มาจากคุณ แต่อาจมาจากพลังที่คุณไปรับมาโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพสถานการณ์หนึ่ง สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งชื่อ เอ เอ ได้ไอเดียธุรกิจบางอย่างที่รู้สึกมั่นใจสุดชีวิต เขาตื่นมาทุกเช้าด้วยพลัง เขาลงมือร่างแผนด้วยไฟที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ระหว่างที่กำลังจะเริ่มลงมือ เขาโทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่คบกันมานาน เล่าให้ฟังทุกอย่างทั้งแผนทั้งฝันทั้งเป้าหมาย ปลายสายมีคำว่ายินดีด้วยดีใจมาก แต่โทนเสียงมันแข็งความเงียบมันยาวคำชมมันแห้ง หลังจากวางสายไปเอเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างแปลกๆ ไฟที่เคยมีมันเริ่มหาย ความกล้ากลายเป็นความกลัว เขาเริ่มคิดเผื่อเริ่มมองหาทางหนี เริ่มหาข้อเสียของไอเดียตัวเอง ทั้งที่เมื่อวานยังมั่นใจเหมือนโลกทั้งใบเปิดทางให้ ลองจินตนาการว่าถ้าเขาไม่โทรหาเพื่อนคนนั้นเลยไม่เล่าอะไรเลย ถ้าเขาเก็บความฝันไว้กับตัวเอง ลงมือทำในความเงียบ และค่อยๆส่งสัญญาณออกไปผ่านผลลัพธ์ อะไรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ ไม่ใช่ความคิดของเขาเอง แต่คือพลังจากอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกส่งมาผ่านสายตาเสียง และความคิดที่แฝงเจตนา Evil Eye ไม่ได้แสดงตัวว่ามันร้ายมันแค่คอยบั่นทอนทีละน้อย มันไม่ทำร้ายเราตรงๆ แต่มันทำให้เราสงสัยตัวเอง มันไม่หยุดเรา แต่มันทำให้เราเดินช้าลง คำถามคือ ถ้าคุณคือ A คุณจะเลือกเล่าหรือคุณจะเลือกเงียบ คุณจะยอมให้ความฝันได้รับสายตาที่อิจฉา หรือจะให้มันเติบโตในความเงียบก่อนที่จะประกาศตัว คุณคิดว่าเส้นทางทั้งสองแบบนี้จะพาคุณไปจุดเดียวกันหรือไม่ ถ้าแค่การพูดกับใครบางคน สามารถทำให้ไฟในใจคุณหายไป คุณจะยังเชื่ออยู่ไหมว่า Evil Eye เป็นแค่ความเชื่อไร้สาระ บางครั้งสิ่งที่เราต้องปกป้องที่สุด ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่แผนธุรกิจ ไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือพลังงานในใจเราตอนที่เริ่มมันขึ้นมา และนั่นคือสิ่งที่ Evil Eye ต้องการทำลายมากที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกันไหม เคยรู้สึกไหมว่ามีบางครั้งที่คุณเล่าอะไรออกไป แล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกเลย หรือคุณอาจจะยังไม่รู้ ว่ากำลังโดนอยู่ตอนนี้ คำถามคือคุณจะหยุดมันทันไหม ก่อนที่มันจะดูดพลังในใจคุณไปจนหมด สอง อย่าเล่าเป้าหมายให้คนที่ไม่หวังดีรู้เด็ดขาด ไม่ได้หมายถึงให้คุณเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง จนกลายเป็นคนหวาดระแวงโลก แต่คือการเลือกให้ถูกว่าใครควรได้ยินเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณและใครไม่ควร เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ ไม่ใช่ทุกคนจะยินดี และไม่ใช่ทุกคนจะหวังดี ในสังคมรุ่นก่อน คนไทยจำนวนมากเติบโตมากับแนวคิดรวมหมู่ การช่วยเหลือกัน การมีเป้าหมายร่วมของครอบครัว การเล่าเรื่องของตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องปกติ คนรุ่นพ่อแม่จำนวนมากเชื่อว่าเราควรบอกความฝันกับญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน คนรู้จัก เพราะนั่นคือวิธีที่คนจะช่วยเราได้ มันเป็นโลกของความไว้ใจ โลกที่ยังไม่มีเทคโนโลยี โลกที่ความอิจฉายังแสดงออกมาเป็นคำพูด มากกว่าความเงียบหรือการดูถูกแบบซ่อนเร้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนรุ่นใหม่โตมาในสังคมที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โลกออนไลน์ทำให้การเปิดเผยข้อมูลเท่ากับการเปิดพื้นที่ให้ถูกวิจารณ์ ความสำเร็จของใครบางคนไม่ใช่แรงบันดาลใจเหมือนเมื่อก่อน แต่กลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นความรู้สึกด้อยของคนอีกมากมาย เป้าหมายที่เคยเป็นเรื่องส่วนตัว กลับกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกตัดสินก่อนจะเริ่มต้น คนรุ่นใหม่เริ่มเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะยินดีกับคุณ และไม่ใช่ทุกคำพูดที่ฟังดูหวังดี จะสะอาดจากเจตนาแอบแฝง คนจำนวนมากเล่าเป้าหมายด้วยความตื่นเต้น หวังว่าจะได้รับกำลังใจ แต่กลับเจอคำถามที่บั่นทอน ความเห็นที่ทำให้ลังเล เสียงที่ทำให้แผนในหัวเริ่มไม่ชัด เป้าหมายที่กำลังจะเริ่มเดิน กลับถูกสั่นคลอน โดยคำพูดสั้นๆของใครบางคน ที่ไม่ได้หวังให้มันสำเร็จจริงๆ การเล่าเป้าหมายให้คนที่ไม่หวังดีฟัง จึงไม่ต่างจากการเปิดประตูให้ความสงสัยแทรกเข้ามาในจิตใจ ในช่วงเริ่มต้นของการตั้งเป้าหมาย พลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือช่วงเวลาที่อ่อนไหว เปราะบาง และพร้อมจะหันหลังได้ทุกเมื่อ เสียงของคนอื่นสามารถกลายเป็นสิ่งที่ผลักให้เราหยุดก่อนเริ่ม เสียงของคนที่ไม่เข้าใจ ความคิดของคนที่ไม่เชื่อ ความอิจฉาที่ไม่เคยพูดออกมาตรงๆ แต่มองเห็นได้จากสายตา เหล่านี้ล้วนทำให้หลายคนล้มเลิกโดยที่ยังไม่ทันได้เริ่ม แต่ความจริงอีกด้านคือ คนจำนวนหนึ่งก็เลือกที่จะไม่เล่า ไม่พูด ไม่อธิบาย ไม่ตอบใครทั้งนั้น เขาเลือกที่จะเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองในช่วงเริ่มต้น เขารู้ว่าเป้าหมายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าจะปล่อยให้โดนคอมเมนต์ ด้วยความคิดของใครก็ตามที่ไม่เคยเดินบนเส้นทางนั้น เขาเริ่มเงียบ เริ่มลงมือ เริ่มล้ม เริ่มลุกเองโดยไม่ต้องมีเสียงเชียร์หรือคำชี้นำจากใคร เมื่อเวลาผ่านไปถึงช่วงที่ท้อ เป้าหมายเริ่มดูไกล ความเหนื่อยเริ่มสะสม เสียงในหัวเริ่มถามว่านี่มันคุ้มค่าหรือเปล่า ช่วงเวลานี้แหละ ที่หากเราได้เล่าเป้าหมายให้คนที่ไม่หวังดีฟังไว้ เขาจะมีโอกาสได้พูดคำที่เรากลัวที่สุด เขาอาจพูดว่าเห็นไหมว่าแกก็ทำไม่ได้ เขาอาจแกล้งถามว่ายังไม่เลิกอีกเหรอ เสียงพวกนี้จะยิ่งกดลงไปในจุดที่เจ็บอยู่แล้ว มันไม่ได้แค่ซ้ำเติม แต่มันดึงเราลงไปจากสิ่งที่กำลังพยายามปีนขึ้นไป แต่สำหรับคนที่เงียบ เขาอาจจะยังท้อ แต่ไม่มีใครมากดดัน ไม่มีใครมากระซิบว่ามันล้มเหลว ไม่มีเสียงจากโลกภายนอกมาบั่นทอน เขาเหลือแค่เสียงในใจตัวเอง และถ้าเขายังเดินต่อได้ ถึงแม้จะช้าลง แต่เขาก็เดินอย่างไม่เสียพลังไปกับคำพูดของใคร จนกระทั่งถึงช่วงที่เริ่มเห็นผล ความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นจากการลงมือทำเล็กๆซ้ำๆ การตัดสินใจที่เงียบแต่มั่นคง เริ่มส่งผลจริง ความมั่นใจกลับมา ความสงสัยถูกแทนที่ด้วยหลักฐาน ความสำเร็จเริ่มจับต้องได้ ช่วงเวลานี้เองที่หลายคนกลับมามองแล้วพูดว่าดีใจด้วย ทั้งที่พวกเขาไม่เคยเชื่อมาก่อน บางคนถึงขั้นพยายามจะผูกมิตรใหม่ แสดงตัวว่าเคยอยู่ข้างคุณตลอดมา ทั้งที่ไม่เคยยื่นมือมาตอนคุณล้ม นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง และมันแสดงให้เห็นว่า การไม่เล่าเป้าหมายให้คนที่ไม่หวังดีรู้ ไม่ใช่ความกลัว แต่คือการปกป้องพลังงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา มันคือการรู้ว่าความฝันของเรา ไม่ควรถูกเอาไปตัดสิน โดยคนที่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าเราฝันไปเพื่ออะไร ค่านิยมของสังคมอาจต่างกันในแต่ละรุ่น คนรุ่นก่อนอาจบอกว่าอย่าปิดบัง อย่าปิดใจ อย่าอยู่คนเดียวเกินไป แต่คนรุ่นนี้กำลังเรียนรู้ว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง ความเงียบคือเกราะป้องกันที่ทรงพลังที่สุด การไม่เล่า ไม่ได้แปลว่าไม่เชื่อใจใครเลย แต่คือการเลือกปกป้องบางสิ่งไว้ให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยปล่อยให้โลกได้รับรู้ในวันที่เราพร้อมจริงๆ ถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำมีค่ากับเรามากแค่ไหน เราจะไม่เสี่ยงเอามันไปแลกกับคำพูดลอยๆของใครก็ตามที่ไม่หวังดี เพราะคำพูดแค่ประโยคเดียว สามารถหยุดคนได้ทั้งชีวิต และคนที่แข็งแรงพอจะเก็บเป้าหมายไว้ในใจ คือคนที่แข็งแรงพอจะพามันไปถึงปลายทางจริงๆ สาม เป้าหมายของคุณควรเงียบจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ใช่เพราะมันเป็นความลับ แต่เพราะจิตใจของมนุษย์ไม่ได้แข็งแรงพอจะต้านแรงสะท้อนจากโลกภายนอกได้ตลอดเวลา ในทางจิตวิทยาเมื่อเราบอกเป้าหมายให้ใครสักคนฟัง สมองของเราจะหลั่งโดพามีนคล้ายกับเวลาที่เราทำสิ่งนั้นสำเร็จไปแล้ว เรารู้สึกดีภูมิใจเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือจริงจัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหมดไฟ เพราะเมื่อร่างกายได้รับรางวัลแล้ว มันจะไม่มีแรงขับเคลื่อนให้เดินต่อเท่าเดิม มนุษย์มีแนวโน้มที่จะใช้ความรู้สึกแทนความจริง เราพูดเป้าหมายออกไปได้รับคำชม รู้สึกเหมือนเป็นคนสำเร็จทั้งที่ในความเป็นจริง เรายังไม่ได้ลงมือเลยด้วยซ้ำ พฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ผิด แต่มันเป็นธรรมชาติของจิตใจที่ต้องการการยอมรับ ต้องการการรับฟัง และต้องการความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในสายตาคนอื่น แต่สิ่งเหล่านี้กลายเป็นดาบสองคม เพราะมันทำให้เราพอใจกับการพูดมากกว่าการทำ ลองนึกถึงสถานการณ์ธรรมดา มีคนหนึ่งตั้งใจจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก เขายังไม่ได้เริ่มกินคลีน ยังไม่ได้ออกกำลังกายสักนิด แต่เขาโพสต์รูปลงโซเชียล พร้อมแคปชั่นว่าปีนี้ขอผอมให้ได้ ใต้โพสต์นั้นมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนชื่นชมว่ายังไงเธอต้องทำได้แน่ สมองเขารู้สึกว่าได้เริ่มแล้ว ทั้งที่ในโลกความจริงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือพลังของการพูดเป้าหมายออกไปก่อนทำ มันเติมอัตราแต่พรากแรงผลักดัน มันมอบความรู้สึกดีชั่วคราว แต่นำไปสู่ความนิ่งเฉยในระยะยาว นอกจากนี้เมื่อเป้าหมายถูกเปิดเผย มันไม่ได้ถูกส่งต่อแค่กับคนที่หวังดี แต่มันจะกลายเป็นพื้นที่สาธารณะให้ใครก็ได้เข้ามาตัดสิน และการตัดสินจากคนอื่นแม้จะดูเหมือนเล็กน้อย แต่สำหรับจิตใจที่ยังไม่มั่นคงพอมันเปราะบางเกินกว่าจะรับมือไหว บางคนเลิกทำสิ่งที่ตัวเองฝันเพียง เพราะมีคนพูดสั้นๆว่า แบบนี้จะไปรอดเหรอ คำพูดไม่ถึงสิบคำกลับทำลายความตั้งใจที่หมักหมมในใจมาเป็นปี เพราะจิตใจมนุษย์เชื่อคำวิจารณ์มากกว่าคำยืนยันจากตัวเอง เมื่อผู้ฟังมีภาพในหัวเกี่ยวกับสิ่งที่เราควรจะเป็น แล้วเราทำไม่ได้ตามนั้น เขาจะรู้สึกผิดหวังหรือแสดงออกเชิงลบ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีพันธสัญญาอะไรกับเขาเลยก็ตาม ความรู้สึกที่เหมือนเราโดนจับตามอง เป็นภาวะที่เรียกว่า Spotlight Effect มนุษย์จะรู้สึกว่าคนรอบข้างกำลังสนใจ และจับจ้องเรามากกว่าความจริง เมื่อเราเล่าเป้าหมายออกไปแล้ว เราจะรู้สึกว่าทุกคนกำลังจับตามองว่าเราจะสำเร็จไหม ความกดดันนี้ทำให้เรากลัวผิดพลาด และเมื่อกลัวผิดพลาดเราจะเริ่มไม่กล้าทำ สิ่งที่ควรเป็นความกล้าในการเดินหน้า กลับกลายเป็นความกลัวที่ทำให้เราถอย การเงียบจึงไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการปกป้องพื้นที่ภายในของเราให้อย่างสะอาด เป็นการสงวนพลังงานทางอารมณ์ไว้กับตัวเอง เพราะทุกคำพูดที่เราพูดออกไป คือการสูญเสียพลังงานบางอย่างไปกับการอธิบาย แม้จะเป็นคำพูดกับคนใกล้ชิด ก็ยังอาจทำให้ความมุ่งมั่นบางส่วนลดลง โดยไม่รู้ตัว ถ้าเราทำสิ่งนั้นเงียบๆ เราไม่ต้องได้รับการยอมรับตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เราไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของใคร เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้ว่าเราทำพลาด และที่สำคัญเราจะได้พิสูจน์กับตัวเองก่อนว่ามัน work หรือไม่ เป้าหมายในช่วงเริ่มต้นคือเมล็ดเล็กๆ มันไม่ควรถูกโยนลงดินที่ยังไม่มีร่มเงา มันควรได้รับการปกป้องในที่ปลอดภัย รดน้ำอย่างเงียบๆ ให้รากงอกลงลึกโดยไม่มีใครรู้ ก่อนที่จะงอกขึ้นมาเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องหันมามอง มนุษย์ไม่ได้อ่อนแอ แต่เราทุกคนมีจุดที่สั่นคลอนได้ การเงียบไม่ใช่การไม่กล้า แต่คือการเลือกที่จะเข้มแข็งในแบบที่ไม่ต้องประกาศ เมื่อถึงวันที่คุณสำเร็จจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครเชื่อ เพราะผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังกว่าคำพูดใดๆเสมอ เงียบไว้ จนกว่าผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง สี่ วิธีป้องกันตัวจากสายตาอิจฉาโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง การป้องกันตัวจากสายตาอิจฉาโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของการทำตัวให้ด้อยลง ไม่ใช่การปิดบังความสำเร็จหรือการกลัวที่จะโดดเด่น แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ว่าเมื่อคุณเป็นตัวเองอย่างแท้จริงในโลกที่เต็มไปด้วยความเปรียบเทียบ คุณต้องวางตำแหน่งตัวเองในจิตใจให้มั่นคงพอที่จะไม่ถูกรบกวน และในขณะเดียวกันต้องฉลาดพอที่จะไม่เปิดช่องให้พลังลบจากภายนอกเข้ามาสั่นคลอนจิตใจ จุดเริ่มต้นของกระบวนการป้องกันตัวคือการรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกครั้งที่เล่าเรื่องดีๆให้ใครบางคนฟัง แล้วคุณกลับรู้สึกหมดแรงรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกเหมือนความสุขโดนดึงออกไปโดยไม่รู้ตัว นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าคุณเริ่มโดนสายตาอิจฉาแทรกซึมเข้ามาในพลังงานของคุณแล้ว คนเหล่านั้นอาจไม่ได้พูดตรงๆ ไม่ได้แสดงความเกลียดชังอย่างชัดเจน แต่มันคือความรู้สึกอึดอัดที่คุณรับได้ทางอารมณ์ เมื่อคุณเริ่มรู้เท่าทัน ขั้นต่อไปคือการคัดกรองพลังงานอย่างมีสติ วิธีนี้ไม่ได้หมายถึงการตัดคนออกจากชีวิตโดยไม่พูดไม่จา แต่คือการเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารกับคนบางประเภท คนที่ฟังแต่ไม่ยินดีคนที่พูดแต่ไม่หวังดี คนที่เงียบแต่จ้องมองด้วยสายตาวัดระดับ การป้องกันที่ดีคือการไม่เปิดเผยสิ่งสำคัญเกินความจำเป็น ลดระดับการแชร์เรื่องเป้าหมาย หรือความสำเร็จให้เหมาะกับความสัมพันธ์ และให้คนได้รู้เรื่องของคุณจากผลลัพธ์มากกว่าจากแผนที่คุณกำลังจะทำ อุปสรรคในขั้นนี้คือความรู้สึกผิด คุณจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องปิดทำไมเราต้องสงสัย ทำไมไม่เปิดใจกับทุกคน เหมือนที่เราเคยทำมาก่อน นี่คือกับดักของความคาดหวังในแบบเดิมของคุณเอง คุณเคยเชื่อว่าโลกนี้ควรปลอดภัย คุณเคยคิดว่าคนที่ใกล้ชิดควรรับรู้ทุกอย่าง แต่โลกความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป การเอาชนะอุปสรรคนี้ได้คือการเปลี่ยนความเชื่อจากการหวังให้คนเข้าใจ มาเป็นการเข้าใจว่าตัวเองต้องการปกป้องอะไร และยินดีจะทำให้เต็มที่เพื่อสิ่งนั้น แม้จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างไปจากเดิม ขั้นต่อไปของการป้องกัน คือการยกระดับพลังในใจตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การหนีจากพลังลบ แต่ต้องเสริมพลังบวกภายในให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องมีพื้นที่ส่วนตัวที่สงบ พื้นที่ที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง ไม่ต้องแสดงไม่ต้องป้องกัน และไม่ต้องพิสูจน์ คุณต้องมีเวลาอยู่กับตัวเอง ฝึกนิ่งฝึกฟังใจ ฝึกสร้างพลังใจด้วยความคิดบวกที่ไม่ผูกกับคำยืนยันจากใคร การฝึกสมาธิการเขียนบันทึกการทบทวนตัวเอง หรือแม้แต่การพูดคุยกับตัวเองในกระจก ล้วนเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเสริมเกราะทางจิตใจ อุปสรรคที่มักเกิดขึ้นในช่วงนี้คือความรู้สึกเหงา เมื่อคุณเริ่มลดการพูดลดการแชร์ ลดการเข้าสังคมในรูปแบบเดิม คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณหายไปจากวงจรของใครหลายคน คุณอาจกลัวว่าจะถูกมองว่าเปลี่ยนไปหรือทำตัวแปลกแยก แต่ต้องเข้าใจว่าการเดินออกจากพลังลบย่อมมีความเงียบอยู่เสมอ ความเงียบนั้นไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังกลับมาเชื่อมโยงกับพลังของตัวเองอย่างแท้จริง ขั้นสุดท้ายของกระบวนการป้องกันตัวจากสายตาอิจฉาคือ การใช้ผลลัพธ์พูดแทน โดยไม่ต้องอธิบายอะไรอีก เมื่อคุณเริ่มมีผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำจริง ๆ พลังงานของคุณจะแข็งแรงพอ ที่จะไม่สะเทือนกับคำพูดหรือสายตาใด ๆ คุณไม่จำเป็นต้องแก้ตัวไม่จำเป็นต้องปิดบัง และไม่ต้องลดตัวเอง เพื่อให้ใครรู้สึกสบายใจ เพราะผลลัพธ์นั้นจะกลายเป็นโล่ที่ปกป้องคุณโดยธรรมชาติ ใครที่อิจฉาย่อมรับรู้ได้เองว่าเขาไม่สามารถหยุดคุณได้ด้วยพลังลบอีกต่อไป และใครที่จริงใจจะยิ่งสนับสนุนคุณโดยไม่ต้องร้องขอ ลองจินตนาการสถานการณ์หนึ่ง คุณเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ จากความฝันที่คุณเก็บไว้ในใจมานาน แทนที่จะโพสต์ลงโซเชียล หรือเล่าให้ญาติพี่น้องฟังทุกขั้นตอน คุณเลือกจะค่อยๆทำอย่างเงียบๆ เก็บรายละเอียดไว้กับตัวเอง ลงมือทุกวันโดยไม่ต้องบอกใคร คุณผ่านช่วงที่เหงา ผ่านความรู้สึกไม่มั่นใจ และบางครั้งก็สงสัยว่าทำแบบนี้มันจะไปรอดไหม แต่คุณก็ไม่หยุด คุณเฝ้าดูมันเติบโตทีละน้อย และเมื่อถึงวันที่มันเริ่มงอกเงยเป็นผลลัพธ์จริง ๆ คนรอบตัวเริ่มสังเกตเห็นเอง โดยไม่ต้องให้คุณอธิบาย ถ้าคุณเลือกเล่าในวันแรก คุณอาจได้รับคำดูถูกแบบแฝง หรือแรงสั่นคลอนที่ทำให้คุณถอดใจตั้งแต่ยังไม่ได้ลอง แต่เมื่อคุณเงียบและเลือกเดินเอง คุณไม่แค่รอดจากพลังลบ แต่ยังยืนได้อย่างมั่นคงด้วยพลังของตัวเองอย่างแท้จริง สุดท้าย การป้องกันตัวจากสายตาอิจฉา ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องปิดบังตัวเองตลอดชีวิต มันแค่หมายความว่า คุณควรเลือกเวลาที่จะเปิดเผย และเลือกคนที่จะเปิดใจอย่างมีสติ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อให้ตัวคุณเองเดินไปข้างหน้าได้ โดยไม่ถูกพลังของคนอื่นฉุดรั้ง คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ด้อยลง คุณไม่ต้องแกล้งล้มเหลว เพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่คุณต้องเลือกให้เป็นว่าจะปกป้องพลังในใจตัวเองยังไง เพื่อให้คุณยังเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกสายตาใครทำให้ไขว้เขวระหว่างทาง ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Awaken Your Life ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ